ฉันว่านะ พวกเราหนีกันเถอะ ไม่นะบ๊อบ ดีนะพวกเรามาแอบทัน ไม่งั้นเราคงเหนื่อยไปแล้วล่ะ จะทำยังไงดีขาฉันขาดแล้ว ใช้ขาเหล็กก่อนไหมฉันเตรียมมา ได้เลยฉันเห็นด้านหลังมีปืนสองกระบอกพร้อมกับกระสุนอีก5,000 นัด พวกเราใช้ปืนฆ่ามันกัน สองคนนั้นมันหายไปไหนวะ แน่จริงก็เข้ามาเลยไอ้หนอนแมงมุมน่าเกลียด ยอมไม่กินดีๆไม่ชอบ ชอบต่อสู้งั้นก็มาเลย แกก็ไม่ได้เก่งอะไรไปนี่นานึกว่าจะโหดที่ไหนได้ อ่อนหัดนี่หว่า